สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แจ็คสันกับมูดริกนะครับ ลั่นเลยครับว่าขอโชว์ฟอร์มปังที่เชลซีฤดูกาลนี้นะครับ รวมไปถึงอัปเดตไกเซโดล่มจริงไหม เรื่องของคอนเนอร์กาลาเกอร์เชลซีจะขายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังแบบจัดเต็มกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับโคตรคูลเพอร์ฟูมใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดกันได้เลยนะครับ Shopee Lazada TikTok มีหมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบเลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย สอบถามได้จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องของ Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากไปอุดหนุนโคตรคูลเพอร์ฟูมกันเยอะๆด้วยนะครับ ฝากนี้ด้วยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ เจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายเลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ โอเค มาอัปเดตข่าวกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องที่จะว่าเกี่ยวก็เกี่ยว จะว่าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะครับ ก็คือคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ มาอัปเดตให้ฟังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นใหญ่จริงๆนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ บอกว่าอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการทีมจากซาอุนะ เพื่อขอซื้อคีเลียน เอ็มบัปเป้ เข้าใจว่ามีมูลค่า สามร้อย ล้านยูโร แต่ยังไม่ได้คุยเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ เปแอสเช ตอบตกลงแน่ละ คือถ้าเกิดคุณกล้ายื่นให้ระดับ สามร้อย ล้านยูโรเนี่ย สัญญาเหลือปีเดียวเนี่ย เปแอสเช ขายแน่นอนครับ ตอบตกลงแน่นอน ซึ่งทางอัลฮิลาลยินดีจ่ายค่าเหนื่อยเป็นสถิติโลกด้วย แม้จะมีโอกาสได้ตัวเอ็มบัปเป้แค่ หนึ่ง ปีก็ตาม ไอ้คำว่าปีเดียวเนี่ย ทางเบนเจคอบส์นะครับ นักข่าวของ ซี บี เอส เนี่ยเขามาเสริมบอกว่ามันคือการจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัว แล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อซื้อใจ เอามาเล่นแค่ปีเดียวก็พอไม่ซีเรียส จากนั้นยินดีปล่อยให้มาดริดฟรีๆเลย สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเอามาเล่นยาว เอ็มบัปเป้ไม่น่าจะอยากมา แต่ถ้าเกิดข้อผูกมัดแค่ปีเดียวสั้นๆ อาจจะพอจูงใจเอ็มบัปเป้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เบนเจคอบเขากำลังจะสื่อนะครับ ซึ่งทาง เปแอสเช เนี่ยอยากขายมากๆ เพราะถ้าไม่ขายเนี่ยอาจจะต้องเสียฟรีให้กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ถัดไป เพราะว่าเหมือนตอนนี้นักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมาดริดล่วงหน้าไว้แล้ว สำหรับค่าเหนื่อยนะครับจากลีกซาอุเนี่ยโรมาโน่บอกว่าคือยังไม่ได้เริ่มคุยกันนะ แต่คาดว่าเงินต้นเนี่ยมันคือ สองร้อย ล้านยูโรต่อปี เท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดเท่ากับคาริมเบนเซม่า แต่อย่างไรก็ตามพี่เป้เนี่ยเขามี add-on พวกลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นู่นนี่ ทำให้เบ็ดเสร็จและแพ็กเกจมันอาจไปรวมถึง เจ็ดร้อย ล้านยูโรนะครับ หรือพูดง่ายๆ ท่านประธานเป้เนี่ยเตะบอลปีเดียวจะได้เงินทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ปีเดียวนะ รวยเละทั้งชีวิตนะครับ ใช้สิบชีวิตยังไม่หมดเลยนะครับ แล้วผมก็กำลังคิดว่า แพ็กเกจหนึ่งปีค่าตัวบวกค่าเหนื่อยรวมกันแล้วเนี่ย หนึ่งพัน ล้านยูโร ซาอุจะกล้าจ่ายจริงเหรอ คือโอเคแหละเข้าใจว่ารวยมาก รวยมหาศาล รวยที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ตัวเลขมันโอเวอร์มากเลยนะ คือถ้าเกิดได้ไปเล่นหลายปียังรู้สึกว่าเออเข้าใจ อันนี้ปีเดียวแล้วเสียฟรีด้วยเนี่ย คือถ้าเกิดกล้าจ่ายจริงๆนี่คือแบบบ้าคลั่งมากนะครับ บ้าคลั่งมาก แล้วก็เสริมให้สั้นๆที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวกับเชลซีนิดๆ ถ้าเกิดใครจำกันได้ ย้อนกลับไป ฟาบริส ฮอว์กิน นักข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport เคยบอกว่าเชลซีให้ความสนใจ ดันแคนแคสเซิลจาก The Times ก็เคยบอกว่าเชลซีให้ความสนใจ แต่ล่าสุดครับเลกิปนะครับ สื่อจากฝรั่งเศสเลกิปบอกเลยว่าเชลซีไม่ได้สนใจแล้วจ้า นะครับ ไม่ใช่แค่เชลซีนะ เห็นทาง บี บี ซี ก็บอกว่าแมนยูก็ไม่สนใจแล้วจ้านะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ ค่าตัวค่าเหนื่อยขนาดนี้ ใครจะไปจ่ายไหว หรือต่อให้สนใจจริงๆผมว่าเอ็มบัปเป้ก็ไม่น่าจะอยากมาอยู่ดีนะครับ เขาน่าจะอยากไปเรอัลมาดริดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเอ็มบัปเป้จะเลือกวิธีไหน คือถ้าเกิดว่า เอ็มบัปเป้อยากเล่นในระดับสูงสุดต่อไป รักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองต่อไปเนี่ย อยู่กับ เปแอสเช จนครบสัญญาผมว่าไม่ได้เสียหายนะ คือโอเคแหละข่าวอาจจะบอกว่า เปแอสเช ยินดีจะ drop เอ็มบัปเป้เป็นตัวสำรอง โอ้แต่เขาจะกล้าเหรอ drop หนึ่งปีจ่ายค่าเหนื่อยเน้นๆไปเลยเนี่ยเป็นตัวสำรอง หรือถ้ากล้าขึ้นมาผมว่าเอ็มบัปเป้มันก็ไม่ซีเรียสถ้าเกิดสโมสรคิดจะหักดิบกับเขาขนาดเนี้ยและเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ผิดนะเพราะก็ว่ากันตามสัญญามันเหลือแค่ปีเดียวจริงๆหรือถ้าเกิดอะมองว่าไปไปพักร้อน ที่ซาอุหนึ่งปีสั้นๆนะครับรับเงินเละเทะมหาศาลและไปสานฝันต่อที่เรอัลมาดริด ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะทางออกดูแล้วอ่ะ ก็คงไปจบกับเรอัลมาดริดแหละเพราะว่านี่คือสโมสรที่เอ็มบัปเป้เคยบอกว่าเป็นทีมในฝันของเขาเลยนะครับอ่ะเรื่องของพี่เป้ประมาณนี้นะครับไปดูเรื่องของเรานะครับนิโคล่าแจ็คสันโอ้โหช่วงนี้เขาปากหวานนะครับเขาร้อนแรงนะครับแจ็คสันหวังนะฮะไม่ได้หมายถึงแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังนะอันนี้แจ็คสันหวังทำผลงานให้ดีเออหวังจะปังกับเชลซีนะครับวันนี้มีมาฝากทั้งแจ็คสันแล้วก็มิไฮโลมูดริกด้วยนะครับแจ็คสันเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ว่า เขาพูดเกี่ยวกับเปิดใจชีวิตกับเชลซี บอกทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยนะ ตอนนี้มีความสุขมาก แต่อากาศก็ร้อนด้วย โชคดีที่ผมชิน เพราะว่าเคยเจออากาศแบบนี้ที่เซเนกัลกับสเปนมาก่อน ส่วนแนวทางการเล่นเนี่ย ผมคิดว่าเอาจริงๆแล้วแนวทางของมาริซิโอโปเชติโนกุนซือคนปัจจุบัน กับอูไนเอเมรี่โค้ชคนเก่าผมเนี่ยตอนอยู่บียาเรอัลก็มีความคล้ายเหมือนกันนะ ผมพยายามปรับตัวเข้าหาทุกคน พูดคุยกับทุกคน พักผ่อนแล้วก็หากิจกรรมทำกับเพื่อนๆ ตอนที่ว่างจากการซ้อม ผมเนี่ยมีความสุขมากๆ หลังจากที่ยิงประตูให้กับเชลซีได้แล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมอยากเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรเชลซี ถ้าผมประสบความสำเร็จได้เหมือนคิงดิดิเย่ดร็อกบา ได้เหมือนเดมบ้าบาหรือเอเดนอาซา ผมคงจะมีความสุขมากๆ พวกเขาเหล่านี้คือตำนานเชลซี และถ้าผมอยากเป็นตำนานแบบพวกเขา ผมต้องพยายามเก่งให้มากกว่าพวกเขาให้ได้ แต่ผมก็ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบอะไร ตอนนี้ผมเชื่อว่าผมสามารถเรียนรู้จากมาริซิโอโปเชติโนได้อีกเยอะเลย ชีวิตของผมตอนนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตอนก่อนบินมาเก็บตัวที่สหรัฐเนี่ย ตอนอยู่อังกฤษเนี่ย ผมยังพักที่โรงแรม แต่เดี๋ยวต่อไปผมจะซื้อบ้านแล้วล่ะ ผมจะ เรียกว่าจะอยู่ที่นี่แบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ ครอบครัวผมก็กลับเซเนกัลหมดแล้ว แต่ก็คงมาเยี่ยมผมเป็นบางครั้ง ผมกำลังตั้งตารอที่จะได้อยู่กับกรุงลอนดอนแบบถาวร ผมอยากใช้ชีวิตที่นี่ ผมอยากไปช้อปปิ้งย่านโซโห นั่งชิล หาร้านอาหารใหม่ๆ แล้วก็ดื่มกาแฟที่ผมรักนะครับ คือแจ็คสันนี่คือแบบเขาเรียกว่าคนคลั่งรักเลยนะตอนนี้นะ คือรักทั้งการลงเล่นให้กับเชลซี อยากเป็นตำนานเชลซีเหมือนดร็อกบา เหมือนอาซา ส่วนเดมบ้าบานี่เป็นรุ่นพี่ทีมชาติเขา เขาก็เลยต้องแบบอ่ายกย่องหน่อยนะฮะ แต่เดมบ้าบากับเชลซีก็ไม่ได้แย่ก็ยิงสุดประตูสวยๆเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้มุมที่ ชอบใช้ชีวิตในกรุงลอนดอนนะมันการเป็นการบ่งบอกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่แบบยาวๆ อยากอยู่กับเชลซีไปแบบยาวๆจริงๆ เขาถึงแบบมีความคิดที่จะซื้อบ้าน เขาบอกเลยนะว่ามีความคิดจะซื้อบ้าน ปกตินักเตะบางคนอาจจะแบบพักโรงแรมไปก่อน หรืออาจจะเช่าบ้านไปก่อน อันนี้คิดจะซื้อบ้าน แสดงว่าแจ็คสันคือแบบหวังอยู่กับเชลซีต่อไปแบบยาวๆจริงๆ ก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ผมชอบทัศนคติการพูดของแจ็คสันนะ ผมว่าเหมือนคนที่ น้ำไม่เต็มแก้วดีอะรู้สึกว่าแบบอยากจะเรียนรู้ตลอดเวลา เขายังยอมรับว่าตัวเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขารู้สึกว่าตัวเองสามารถเรียนรู้จากพอชได้อีกเยอะเลย นักเตะแบบนี้คือ น่าเชียร์ น่าเชียร์มากๆสำหรับแจ็คสันนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่แบบโอ้โหช่วงนี้ก็คลั่งรักเชลซีเหลือเกินนะครับ ก็คือมิไฮโลมูดริกนะครับอ่ามูดริกบอกว่า ผมบอกเลยนะ ฟอร์มที่เห็นตอนนี้มันยังไม่ใช่ศักยภาพทั้งหมดของผม มันเป็นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่พี่วิ่งเป็นจรวดเลยใช่ไหม แสดงว่ามูดริกกำลังจะสื่อว่าโอ้โหผมเก่งได้มากกว่านี้อีกห้าเท่านะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมูดริกก็บอกว่า ผมเนี่ยมีความสุขกับการทำงานทั้งหมดผมทุ่มเทมากๆเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายกับเชลซีผมกำลังสนุกกับการลงเล่นที่เชลซีผมซ้อมหนักล้วนๆนี่คือช่วงเวลาที่ผมกำลังเรียนรู้เพิ่มเติมและแน่นอนผมยังโดนกดดันโดนคาดหวังอยู่บ้างแต่ผมก็จะไม่เก็บมาเครียดเกินไปเพราะถ้าใครหวังมากเกินไปมันก็เป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของผมหน้าที่ของผมคือการตั้งใจลงเล่นกับเชลซีนะครับเรียกว่าตอนนี้ผมว่าเรตติ้งช่วงปรีซีซั่นนี้นะดูจากคำพูดด้วยเนี่ยมูดริกกับแจ็คสันนี่โอ้โห touch ใจแฟนเชลซีไปพอสมควรเลยนะครับในซัมเมอร์นี้ในช่วงปรีซีซั่นนี้ก็ขอให้ปังๆทั้งคู่นะครับทั้งแจ็คสันทั้งมูดริกมีโอกาสเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับมูดริกมีโอกาสได้เป็นปีกซ้ายตัวจริงส่วนแจ็คสันเนี่ย ถ้าพอชจับเอ็นคุนคูมาเล่นหน้าต่ำแจ็คสันอาจจะได้เล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับเล่นเป็นแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง อารมณ์ประมาณนี้อาจจะไปได้สวยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องฟินๆที่ผ่านพ้นไปนะครับคราวนี้ครับมาดูเรื่องตลาดนักเตะเข้มข้นมากๆ เอาคอนเนอร์กาลาเกอร์ก่อน คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับมาอัปเดตกันหน่อยว่าเฮ้ยมีโอกาสย้ายออกจากทีมขนาดไหน เป็นรายงานจากทอมออลนัทแล้วก็แกรี่เจคอบนะครับจากสื่อ The Times เขาบอกว่าเวสต์แฮมได้ยื่นข้อเสนอ สี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อคอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซี กำลังหาแดนกลางใหม่หลังจากขายเดคเคนไรส์ออกไปแล้วก็ได้เงินมาอู้ฟู่เลยครับ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ส่วนในมุมเชลซีเชลซีอยากขายที่ราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพราะว่านักเตะยังเหลือสัญญา สอง ปี แล้วก็ตอนนี้มีสเปอร์ที่ให้ความสนใจด้วย ส่วนสาเหตุที่เชลซียินดีขายเพราะว่าถ้าได้เงินเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปต่อดไปต่อยอดกับดีลของมอยเซสไกเซโดดีลของโมฮัมเหม็ดคูดุสพวกนี้นะครับเดี๋ยวก็เอาไปต่อยอดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ยินดีที่จะขายเหมือนกันแต่ว่าอยากได้ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งไอ้เรื่องของค่าตัวเนี่ยผมเสริมให้นิดนึงคือใน Twitter มีคนลงกันเยอะว่า The Times รายงานว่าข้อเสนอที่เวสต์แฮมยื่นมา สี่สิบสองบวกห้า รวมกันเท่ากับ สี่สิบเจ็ด แต่ผมอ่านในเนื้อเต็มเนี่ย ผมยังไม่เจอไอ้ตรงที่เป็น add-on เพิ่มมาอีก ห้า ล้านปอนด์เลยครับเนี่ย อันนี้คือเนื้อเต็มใน The Times ที่ผมสมัครสมาชิกมาเลย เขาก็จะรวมหลายข่าว รวมข่าวสเปอร์ รวมข่าวซิตี้ด้วย แต่ผมไม่เจอท่อนนั้นว่ะ เออ ใครเจอท่อนที่มันบอกว่า มี add-on เพิ่มมาอีก ห้า ล้านปอนด์จากจากใน The Times เนี่ย ส่งมาให้ผมหน่อยก็ได้ ผมจะได้อัปเดตเพิ่มเติมให้ แต่มันก็แปลกๆเหมือนกันตรงที่ว่า สี่สิบสองบวกห้า แต่เชลซีปัด และในข่าวบอกเชลซีอยากได้ สี่สิบห้า เออ อันนี้ก็เดี๋ยวดูๆไปก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ยื่นมาให้เนี่ย ถือว่าสูงทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อตอนเดือนมกราคมรอบที่แล้ว เชลซีเคยได้เงิน สี่สิบบวกห้า รอบนี้มาสตาร์ท สี่สิบสอง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวย แต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่สวยพอในมุมเชลซี เพราะว่า แซมดีนจากเทเลกราฟบอกว่าเงินที่ยื่นมาจริงๆคือ สี่สิบ ล้านปอนด์ไม่ใช่ สี่สิบสอง นะ แซมดีนบอก สี่สิบ ฟาบริซิโอโรมาโนก็บอกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์และข้อเสนอนี้เชลซีปัดข้อเสนอไปเรียบร้อย ทิศทางตอนนี้มีนิวคาสเซิลที่สนใจด้วย แต่ข้อมูลจากเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าสเปอร์อาจจะเป็นเป้าหมายที่กัลลาเกอร์ดูจะสนใจมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดแบบ ให้เลือกระหว่างสเปอร์กับเวสต์แฮมเนี่ยกัลลาเกอร์ดูสนใจไปสเปอร์มากกว่า เพราะว่าทีมใหญ่กว่านะครับ มีทิศทางที่ดูดีกว่าเวสต์แฮมถ้าว่ากันตามตรง ขณะที่เลียมทูมี่จาก The Athletic ยู เค ก็คอนเฟิร์มว่าเชลซีปัดไปแล้วจริงๆ สำหรับค่าตัวที่เชลซีอยากได้ ตอนแรกก็มีแชร์กันใน Twitter ครับ บอกว่า Athletic ยู เค บอกว่าเชลซีอยากได้ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ผมไปอ่านเนื้อของเลียมทูมี่ฉบับเต็มมาเหมือนจะไม่มีท่อนนั้นแล้วนะ ผมก็เลยค่อนข้างแปลกใจทำให้มันยังไม่ชัวร์นะครับว่าเชลซีต้องการเท่าไหร่กันแน่ แต่ที่แน่ๆคือตัวเลข สี่สิบถึงสี่สิบสอง ล้านปอนด์น้อยเกินไปในมุมเชลซีนะครับ ดูแล้วผมว่าถ้ามันมาทรงนี้นะ ผมว่าเชลซีก็คงอยากจะวิเคราะห์นะครับ ก็คงอยากจะได้เรทประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ ถ้าได้ประมาณนี้ก็อาจจะปล่อย ส่วนในมุมของนักเตะเองเนี่ยนิซ่าคินเซล่าเขารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น บอกว่ากัลลาเกอร์ก็มีความคิดจะย้ายทีมเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าอยู่กับเชลซีต่อไปเขาก็ไม่ใช่ตัวหลัก ไม่ได้เกลียดไม่ได้เคืองสโมสร เพราะก็เป็นสโมสรที่ปั้นเข้ามา แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นตัวจริง ก็เลยมีความคิดที่จะย้ายทีมนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับคอนเนอร์กัลลาเกอร์เนี่ย เป็นดีลที่เขาเรียกว่า สองจิตสองใจ อ่า ในมุมหนึ่งคือ ผมก็ยังไม่ได้อยากให้รีบขาย เพราะอะไร เพราะว่าเชลซีแม่งเสียกลางไปเยอะมาก เสียกองเต้ เสียลอฟตัสชีก เสียจอร์จินโญ่ เสียโควาซิช เสียไปเยอะมาก และตราบใดที่ยังไม่ได้คนใหม่เข้ามาเนี่ย ไปรีบปล่อยกาลาเกอร์ก่อน กองกลางแม่งเหลือแค่เอนโซ ซานโตส ส่วนคาซาเดก็ดูจะเป็นตัวตัวตัวรุกข้างบนมากกว่านะครับ ไม่ใช่สายแบบวิ่งวิ่งทั้งเกมเหมือนกับทางคอนเนอร์กาลาเกอร์ไง ผมก็เลยมองว่าถ้ายังไม่ได้คนใหม่จริงๆอ่ะ เก็บเอาไว้ก่อน ผมว่าก็ไม่ได้เสียหายนะ นะครับ ก็ไม่ได้เสียหาย แต่คิดอีกมุมนึง ถ้าเรามองแบบถึงอนาคตล้วนๆ ว่ากันตามตรงกาลาเกอร์ถ้าอยู่กับเชลซีต่อ ดีสุดนะ เป็นได้แค่ตัว rotation เป็นตัวจริงไม่ได้ เอาว่ากันตามตรงขยันจริง แต่ฝีเท้ายังไม่เจ๋งพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับเชลซีนะครับ และถ้าได้เงินประมาณนี้กับสัญญาสองปีอ่ะ สมมุตินะถ้าเกิดคุยไปคุยมาได้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ขายตอนนี้ ซัมเมอร์หน้าสัญญาเหลือปีเดียวคุณขายราคานี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวเลข สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แม่งก็สวยมากๆ ผมเลยมองว่า จะเลือกเก็บเอาไว้เพื่อรอกองกลางคนใหม่ก่อน หรือเก็บเอาไว้เป็น squad depth ก็ไม่ได้ผิดนะ หรือถ้าจะขายเพื่อทำเงินสวยๆในซัมเมอร์นี้ก็ไม่ได้ผิดเหมือนกัน อยู่ที่บอร์ดบริหารเชลซีเลือกนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของกาลาเกอร์ ส่วนมอยเซสไกเซโดโอ้โหคนถามเข้ามากันเยอะมาก ล่มหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะไขคำตอบดีลนี้ให้ฟังกัน แต่ก็ต้องบอกว่า เป็นเชิงลบนิดๆละกันอ่ะเป็นรายงานจากเจคอบสไตเบิร์กนะครับของสื่อ The Guardian นะครับคนนี้ tier สอง สายลอนดอนนะครับก็พอฟังได้ เขาบอกว่าดีลของมอยเซสไกเซโดเกิดอาการที่เรียกว่าชะงักเออชะงักเนื่องจากไบรตันยังยืนกรานว่าขอใส่ลีวายโควิลเข้าไปในดีลด้วย ไบรตันเนี่ยบอกว่าถ้าจะเอาไกเซโดเพียวๆไม่ต้องแนบลีวายโควิลเนี่ยเอามาเลยร้อยล้านปอนด์ขายแน่ และมีท่าทีว่าจะยึดมั่นจุดยืนนั้น เพราะว่าเชลซีเคยยื่นไปรอบแรก หกสิบ ปัด รอบสอง เจ็ดสิบ ก็ปัดนะครับ ตอนนี้การเจรจาเริ่มดำเนินไปแบบช้าๆ และล่าสุดไบรตันแจ้งมาว่าประนีประนอมกันได้นะ แต่ต้องแนบโควิลเข้ามาในดีลนี้ด้วย อารมณ์ว่าเดี๋ยวขายไกเซโดให้แบบถูกๆ แต่ขอโควิลด้วย จุดยืนเชลซีไม่มีความคิดที่จะปล่อยโควิลออกไป เพราะว่าเชลซีขายคูลิบารีไปแล้ว โฟฟาน่าก็มาบาดเจ็บหนัก พักเกือบทั้งซีซั่นอีกทำให้ พอเชลซีไม่คิดจะขายโควิลเนี่ย มันก็เลยส่งผลกระทบต่อดีลไกเซโด สื่อใช้คำว่ามันอาจจะถึงทางตันเลยทีเดียว เขาใช้คำนี้เลย เพราะอะไร เพราะเชลซีกำลังชั่งใจครับว่า ก็ไม่อยากปล่อยโควิลอะแต่จะยอมจ่ายร้อยล้านปอนด์ดีหรือเปล่า มันแพงมากเลยนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถามว่าล่มไหม มันยังไม่ถึงขั้นล่มนะครับ เพราะว่าเชลซีเดี๋ยวจะยื่นข้อเสนอหนที่สามในไม่ช้า นะครับ ยังไม่ได้ล่มนะครับ ชะงักจริงมีโอกาสที่จะได้ตัวน้อยลงจริงแต่ยังไม่ล่ม สองรอบแรกโดนปัดเดี๋ยวยื่นรอบสามเร็วๆนี้ แต่ถ้ารอบสามยังโดนปัดเนี่ย ผมว่าไม่แน่แล้ว อันนี้มีโอกาสล่ม เชลซีก็ต้องพยายามยื่นรอบสามให้มันดีที่สุด แต่โดยส่วนตัวนะ ผมว่า ผมว่าร้อยล้านปอนด์กลมๆ แม่งแพงไปจริง คือโอเค ผมชอบไกเซโดนะ ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นเป้าหมายที่ เป็น perfect partner โคตรๆสำหรับการเอามายืนคู่กับเอนโซ เฟร์นันเดส แต่ถ้าร้อยล้านปอนด์จริงอะ ถ้าเชลซีจะล้มดีลเพราะไม่จ่ายร้อยล้านปอนด์ผมแม่งโคตรเข้าใจเชลซีเลย เพราะไบรตันแม่งก็เอาเปรียบเกินนะครับ ตั้งแต่ตอนคูคูเรย่าก็ไปยอมจ่ายเขามาทีนึงแล้ว อันนี้คุณจ่ายร้อยล้านปอนด์อีก ไกเซโดเก่งนะ แต่ไกเซโดเพิ่งเล่นดีปีเดียวอะร้อยล้านปอนด์ผมว่าแพงไป จริงๆสักเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็ถือว่าแพงแล้วอะเออผมเลยรู้สึกว่า ถ้าจะต้องถอยดีลนี้เพราะร้อยล้านผมเข้าใจสโมสรแม้จะรู้สึกว่า แม่งเป้าหมายเก่งๆแม่งหายากเหลือเกินนะครับถ้าไม่ใช่ไกเซโดนะครับหรือถ้าเชลซีคิดจะเดินดีลสู้ต่ออ่ะก็แล้วแต่นะครับผมยังอยากได้อยู่นะแต่ถ้าร้อยล้านจริงๆและถ้าไม่เอาผมก็เข้าใจสโมสรนะครับข่าวบอกด้วยว่าไบรตันพร้อมเจรจาไปเรื่อยๆจนกว่าตลาดจะปิดจ้านะครับตลาดจะปิดสิ้นเดือนหน้านะครับพร้อมเจรจาไปเรื่อยๆจะเป็นการวัดใจเชลซีด้วยว่าจะใจอ่อนเรื่องลีวายโควิลหรือเปล่านะครับอ่ะเรื่องของไกเซโดประมาณนี้ยังไม่ได้ล่มแต่เปอร์เซ็นต์เริ่มลดลงเริ่มมีความยากเกิดขึ้นในดีลนี้นะครับ ไปดูเรื่องโอดอยสั้นๆหน่อยดีกว่านะครับเรื่องของคาร์ลัมฮัสสันโอดอยนะครับเอ่อเจคอบสไตเบิร์กบอกด้วยว่าโอดอยอยากไปเล่นกับฟูลแลมมากกว่าไปอยู่กับลาซิโอตอนนี้สัญญาเหลือแค่หนึ่งปีแต่ฟูลแลมยื่นให้เชลซีแค่สี่ล้านปอนด์เชลซีบอกขอแปดได้ไหมนะครับถ้าสี่ไม่ขายนาธานกิสซิ่งครับสายเชลซีบอกว่าถ้าเลือกได้เชลซีไม่อยากขายให้ทีมในอังกฤษมีฟูลแลมกับฟอเรสต์สนใจเชลซีอยากปล่อยให้กับลาซิโอมากกว่านะครับก็ยังไงก็ตามไม่ว่าค่าตัวเท่าไหร่ก็ควรต้องปล่อยนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงแสนสองนะครับปิดท้ายที่โมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับอัปเดตกันสั้นๆนะครับบ๊อบบี้วินเซนครับ tier สามจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาว่าตำแหน่งปีกเนี่ยคูดูสดูมีความเป็นไปได้ทีเดียวสัญญาเหลือแค่สองปีและจะไม่ต่อสัญญากับอาแจ็กซ์แต่ก็อย่าเพิ่งตัดชื่อรายานแชกี้ของลียงที่ยังสนใจอยู่รายงานบอกว่าเชลซีปล่อยตัวรุกไปเยอะจะเอามาเพิ่มก็ไม่แปลกเคสของแองเจโลกาเบรียลมีโอกาสสูงที่จะปล่อยยืมตัวจริงๆครับแม้จะเล่นได้ดีก็ตามทำให้เชลซีต้องหาปีกเพิ่มแล้วก็มองว่าคูดุสเป็นคนที่เหมาะสมตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปแต่เริ่มหารือไปบ้างแล้วและทาง อาแจ็กซ์ อาจจะขายเหมือนกันไม่อยากให้เหลือสัญญาปีเดียว บ๊อบบี้วินเซนต์วิเคราะห์ว่าคูดุสเป็นนักเตะที่แพรวๆมากชอบลงมาแย่งบอลกลางสนามและพาบอลตะลุยไปข้างหน้าจนถึงพื้นที่สุดท้ายการจบสกอร์ก็ถือว่าเฉียบคมน่าซื้อมากๆเลยนะครับปิดท้ายสั้นๆอีกอันนึงมีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์ที่เข้ามาเมื่อวานเป็นเป็น partner เฉยๆนะครับไม่ได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อของเชลซีแต่อย่างใดนะครับอ่ะตามนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นโคตรคูลเพอร์ฟูมใครมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดกันได้เลยครับใครหาโรงเรียนดีๆไปที่ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับส่วนใครหารถดีๆก็ไปจัดกันที่ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้เลยครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย